ส่งไหม
ก็ได้ครับได้ครับโอเคนะครับถึง Blue Tree แล้วนะครับผม ก็ตอนนี้กำลังจะไปสนามสเก็ตนะ ลงเครื่องมาก็เอาเลย โอเคนะครับ ถึง Blue Tree Skatepark แล้วนะครับผม ก็ ก็ park ก็น่าเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยว ดูดีเลย ข้างล่างก็ สวัสดีครับจะมาใช้บริการ skate park ครับผม หนึ่งท่านที่ร้านอาหารอยู่บนใช่ไหมครับ
เออน้ำข้างบนครับขึ้นไปข้างบนได้แต่ไม่ลงไปข้างล่างไม่ได้
ครับผม อ๋อได้ได้ครับผม
เพราะข้างล่างต้องมีฝั่งนู้นต้องซื้อบัตรฝั่งนู้น
หนูถ่ายนี่หน่อยถ่ายสนามหน่อย โอเคมีค่าใช้จ่ายยังไงนี่ยังไงครับ
ร้อยบาทหนึ่งร้อยบาททั้งวันได้ทั้งวันเลย
จ่ายหนึ่งร้อยนะครับ คนติดตามไม่ต้องจ่ายนะครับผม
ชื่อชื่อนามสกุลเบอร์โทร
หนึ่งร้อยบาทเล่นได้ทั้งวันครับแจ๋วเดียว
เมื่อเหนื่อยแล้วออกไปพักไปข้างนอกไปภาษาการน้ำแล้วต้าข้าวมาไหลก็ได้
ก็สามารถใช้ไม่ไม่ต้องเน้นมากนะ หนึ่งร้อยนี่ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาได้นะครับผม ไปออกไปแล้วก็กลับเข้ามาได้อีกนะครับแต่ตอนนี้ถึงเราจะไป กินข้าวกันก่อนนะครับไปหาอะไรกินกันหน่อย แล้วก็แฟนผมจะได้นั่งอยู่บนนะผมก็จะได้ ลงมา โอเคเราไปดูร้านอาหารข้างบนขึ้นทางไหนพี่ขึ้นทางนี้หรือทาง ทางนี้ใช่ไหมครับ ก็เดินไป โอเคนะครับ จะขอพูดถึง Blue Tree Skate Park หน่อยนะครับผม สิ่งแรกที่ผมมาหนนี้แล้วผมพลาดก็คือผมไม่ได้เอาแว็กซ์มานะครับผม คลุกตรงเนี้ยก็เลยเป็นปัญหานะครับ คือมันลื่นแค่ขอบเหล็กนะครับ แต่พอผมเหยียบ nose ไปเต็มๆ มันก็ติดปูนไม่ไหลครับผม แต่ถ้าผมเอียงมาทางนี้เยอะมันก็หลุดออกนะครับ ผมจะพยายามกลายให้สุดนะครับผม แล้วก็ skate park ที่นี่ต้องชื่นชมนะครับ ว่าเป็นสเก็ตที่โอ้โหน่าเล่นครับ เยี่ยมครับ ทุกอย่างเยี่ยมเลย ยกเว้นอย่างเดียวเด็กสงสัยจะมีคนแว็กซ์ไว้ฝั่งนู้นนะครับ บางส่วนนี่ ramp จะมีแว็กซ์เยอะนะครับ ค่อนข้างจะลื่นนะครับ อันตรายนิดนึงนะครับ
สำหรับ Blue Tree ก็ไว้แค่นี้นะครับฝนตกนะครับผม เล่นได้ โอ้โหยังไม่ได้ เพิ่งจะเริ่มไม่นานนะครับ เล่น ฝนตกแล้ว ตกเล่นไม่ได้นะครับ skate park ลื่นหัวแตกนะครับ แต่ก็ได้บางช็อตนะครับ บางช็อตก็ไม่ได้นะเพราะฝนตกก่อนนะครับ ขอแอบแป๊บนะพี่พี่ ขอแอบแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ เสร็จนะครับผม ที่ Blue Tree ก็ได้เล่นนิดหน่อยนะครับ ก็ยังดีครับ นิดนิดหน่อยนะ โอเคนะ ก็มี ได้เล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ไม่ถึงดี เพราะว่ามีคนขอถ่ายก็ยังไม่ได้นี่นะครับ ฝนก็ตกนะครับ ก็เร่งเลยนะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากครับ อาจจะ เหนื่อย นอนน้อยตื่นเต้นมั้ง ตื่นเช้าขึ้นเครื่องมาขับรถมาถึงนี่เลยก็ ก็ยังดีนะครับ แต่เสียดายไปหน่อย เครื่องกำลังติดครับ เครื่องกำลังติด ฝนตกก่อนนะครับ ก็ หนหลังก็มาได้อีกนะครับ ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาท skate park ตอนนี้กำลังไปพังงานะครับ แต่เมื่อกี้สอบถาม คนพื้นที่บอกว่าไม่มีคลื่นแล้ว ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าไม่ได้เล่นก็ไม่เป็นไรครับ มาพักผ่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกัน โอ้ย โอ้โห ลื่นพี่แม่งเด็กมันแว็กไปเยอะ อย่างลื่นอ่ะ โอเค